สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปความรักของเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภแม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุ และก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 6 เหรียญ The Lover The Magician 6 ดาบ The Star Death The Tower Page of Swords Keep an open mind Chemistry Give your relationships a chance Thinking of you Eros Misunderstanding สำหรับความรักนะคะของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คนโสดถ้าถามว่ามีโอกาสพบรักไหมนะคะ จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่าต้องบอกเลยว่านะคะ จะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเลยแหละ เมื่อจักรวาลเปิดโอกาสให้กับตัวเราแล้วนะคะ คนโสดก็อย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเราเองอย่างเด็ดขาดแม่มดน้อยมองว่าคนโสดบางส่วนน่ะมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะพบเจอนะคะ บางคนเราตั้งมาตรฐานเอาไว้ค่อนข้างสูง เราเมื่อมีใครบางคนเดินเข้ามาในชีวิตเราไม่ได้มาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ เราก็มักจะปล่อยพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ผ่านเลยไปแต่ในเดือนนี้นะคะหัวใจดวงน้อยๆของชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อย จะเริ่มกลายเป็นสีชมพูขึ้นมาอีกครั้งนะคะ การเดินเข้ามาของใครบางคนนะอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของชาวราศีพฤษภหลายๆคนนะคะ จนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวแล้วแหละนะคะ เปิดโอกาสนะคะ ให้กันและกันเยอะๆ ใช้เวลาเรียนรู้ศึกษาดูใจกันให้มากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้ว ในเดือนนี้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาการเข้าใจผิด ซึ่งกันและกันนะคะ การมีปากเสียงกับคนรักอย่างรุนแรง รวมถึงในเรื่องของปัญหาบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ด้วย เหมือนจะไปเจอบททดสอบของจักรวาลเข้าอีกแล้วนะคะ แต่บททดสอบในครั้งนี้เป็นแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ถ้าเราใจเย็นพอนิ่งพอนะคะ รอประมาณในช่วงปลายเดือนตุลาคม เป็นต้นไปนะคะ ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ จะคลี่คลายนะคะ ปัญหาจะได้รับการแก้ไข หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะแต่บางส่วนนะแม่มดน้อยมองว่าปัญหาที่แม่มดน้อยกล่าวมานั้นนะคะได้เกิดขึ้นมาหมดแล้วแหละนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันไหมนะคะต้องรอประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปก่อนนะคะจะมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะแต่ชาวราศีพฤษภ หลายๆคนมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเหนื่อยนะคะเพื่อนๆอยากจะใช้เวลาในช่วงนี้โฟกัสไปที่ตัวเองก่อนอยากจะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะเพื่อทบทวนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาให้เวลากับเวลานะคะแล้วเวลาจะรักษาใจแล้วเวลานะคะจะทำให้ปัญหาและก็อุปสรรคนั้นคลี่คลายลงด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้มีไพ่ The Tower ขึ้นมาให้ระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งนะคะที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวรวมถึงการมีปากเสียงกับคู่ครองนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะคะ misunderstanding ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะอะไรก็ตามที่มีความรู้สึกว่ามันคลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนให้เปิดอกคุยกันเลยนะคะอย่าพยายามไปคิดเอาเองนะคะไพ่ misunderstanding เนี่ยนะคะหมายถึงนะคะโอกาสในการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแต่บางคนน่ะนะคะอาจจะไปเจอในเรื่องของบุคคลที่3นะคะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วนะคะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดปัญหาเกิดการมีปากเสียงขึ้นมานะคะซึ่งคู่รักบางคู่ได้มีการตัดสินใจแยกกันอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะไพ่เดอะสตาร์บางคนนะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์นะถ้าชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยใจเย็นพอนิ่งพอแม่มดน้อยมองว่าประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะลงตัวมากขึ้นปัญหานะคะจะได้รับการแก้ไขแต่ถ้าใครที่มีนะคะคู่ครองที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะวันเสาร์นะคะวันพุธหรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะราศีพิจิกราศีเมษเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการมีปากเสียงกันให้มากๆเลยคู่ครองในเดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะไพ่ The Tower ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคู่ครองด้วยนะคะเหมือนกับนะคะ เขาไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะภาวะหัวร้อนนะคะของแต่ละคนนั้นนะคะอาจจะทำให้นะคะบานปลายถึงขั้นนะคะทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันในเดือนนี้จะต้องใจเย็นๆให้มากๆนะคะไพ่ Page of Swords เป็นตัวแทนนะคะของบริวารนะคะบริวารแล้วก็บุตรหลานเนี่ยอาจจะนำพาเรื่องราวจุกจิกกวนใจนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่ายุ่งยากลำบากใจอยู่บ้างนะคะไพ่ Page of Swords เป็นตัวแทนของเด็กดื้อนะคะไม่ค่อยจะฟังคุณพ่อคุณแม่สักเท่าไหร่นะคะจะชอบเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะนอกจากนั้นไพ่ Page of Swords ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Tower ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะการสูญเสียการจากไปของใครบางคนอาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายของเราก็ได้นะคะรวมถึงในเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองรวมถึงสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันเสาร์วันพุธนะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมษ ราศีพิจิกนะคะ หรือว่าพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคม เหมือนจะไปเจอบททดสอบของจักรวาลเข้าอีกแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหัน ไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การมีปากเสียงกับคนที่เรารักอย่างรุนแรงนะคะ รวมถึงการพลัดพรากจากคนที่เรารักด้วยนะคะ ในเรื่องของการมีปัญหากับคนรักนั้นนะคะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาการเข้าใจผิด ซึ่งกันและกันดังนั้นอะไรก็ตามนะคะ ที่เรามีความรู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ อะไรก็ตามที่เราสงสัยไม่แน่ใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ให้ไถ่ถามกันนะคะ พูดคุยกัน อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะ ว่าเรื่องที่เราไปฟังเข้ามา เรื่องที่เราไปได้ยินเข้ามานั้นนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เราต้องหาความจริงเรื่องนั้นให้ได้ก่อน เพราะไม่ไพ่ misunderstanding ขึ้นมาเนี่ยเหมือนจักรวาลจะเตือนเราแล้วแหละนะคะ ว่าโอกาสในการเข้าใจผิดนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่บางส่วนนะอาจจะไปเจอในเรื่องของนะคะ บุคคลที่3นะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ อันเป็นชนวนสำคัญทำให้นะคะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ขึ้นมา แต่ถ้าชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยใจเย็นพอนิ่งพอนะคะ รอให้ผ่านพ้นประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมไปต้นไปก่อนนะคะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์ ก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะคะ ที่ผิดใจกันก็จะมีโอกาสได้กลับมานะคะ เคลียร์ปมในใจกัน แต่ถ้าชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยใจร้อนนะคะ โอกาสที่จะเกิดความบาดหมางนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปเจอบททดสอบของจักรวาลเข้าก็จริง แต่บททดสอบครั้งนี้นะคะ เป็นแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนอีกพลังงานหนึ่งนะคะ ที่แม่มดน้อยเห็นแม่มดน้อยมองว่านะคะ ชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยบางส่วนน่ะนะคะ มีปัญหาที่แม่มดน้อยกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยได้เกิดขึ้นมาหมดแล้วแหละ ทั้งไปเจอในเรื่องราวของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน รวมถึงปัญหาของบุคคลที่3นะคะ ที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ อันเป็นชนวนสำคัญทำให้คู่รักบางคู่ได้มีการตัดสินใจนะคะ เว้นระยะห่างพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวนะคะ หรือว่าบางคู่ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว ลักษณะของไพ่นะคะ 6 ดาบนะคะ หมายถึงนะคะ ประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมไปต้นไปนะคะ ปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆ จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ Give your relationship a chance การจากลาน่ะอาจจะไม่ได้เป็นการจากลาอย่างถาวรนะคะ จะเป็นพลังงานนะคะ เก่าๆนะ Give your relationship a chance หมายถึงจะมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับมานะคะ จากเขาหรือเธอคนนั้น โดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละ ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันจบไปหมดแล้วนะคะ มันผ่านไปหมดแล้วจริงๆแล้วไม่ได้จบอย่างถาวร Thinking of you หมายถึงนะคะ คนทั้งคู่นะยังมีความรู้สึกห่วงหาอาวรณ์นะคะ แล้วก็ยังคิดถึงกันมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมานะ แต่ในเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่าชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยหลายๆคน ยังคงจะต้องการในเรื่องของเวลาอีกมากเลยแหละเหมือนกับเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเหนื่อยเหลือเกินนะคะอยากจะใช้เวลาในช่วงนี้นะคะพักผ่อนสักระยะหนึ่งอยากจะอยู่กับตัวเองอยากจะโฟกัสไปที่ตัวเองก่อนนะคะไม่เป็นไรนะคะรอให้ผ่านพ้นประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปแม่มดน้อยมองว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะลงตัวมากขึ้น สำหรับคนโสดนะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะคนโสดบางส่วนของแม่มดน้อยอาจจะเพิ่งตัดสินใจหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์มาบางคนไปเจอในเรื่องของปัญหาเรื่องราวของการเข้าใจผิดนะคะหรือว่าบางส่วนไปเจอในเรื่องของรักเผื่อเลือกหรือว่ามือที่3ที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะอันเป็นชนวนสำคัญทำให้นะคะเรานั้นตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ไพ่ The Magician นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เทวดานะคะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนั่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลไม่มีสิ่งใดนะคะที่เกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญอย่างแน่นอนลักษณะของไพ่6ดาบนะคะเวลาจะเยียวยานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวนะคะและที่สำคัญนะคะเวลานั้นนะคะจะทำให้ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในชีวิตนั้นนะคะคลี่คลายลงด้วยในเดือนนี้หลายๆคนนะอาจจะต้องการเวลานะคะเพื่ออยู่กับตัวเองนะคะเพื่อจะคิดทบทวนเรื่องราวนะคะที่ผ่านมานะคะใช้เวลาโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะอยากจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นอยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแม่มดน้อยมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะไพ่ The Star นะคะเป็นตัวแทนของดวงดาวแห่งความหวังนะคะหมายถึงถึงแม้ว่าเราจะผ่านเรื่องราวความทุกข์ใจชีวิตเรานั้นนะคะจะมืดมนแค่ไหนนะคะแต่มีแสงสว่างที่ส่องนำทางเพื่อนๆเสมอนะคะเส้นทางรักของเพื่อนๆนั้นยังไม่ถึงทางตันหรอกนะคะยังมีความหวังในเรื่องของความรักอยู่อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่านะคะเราอย่าสูญเสียศรัทธาในตัวเองอย่างเด็ดขาดนะคะการที่เรานะคะตัดสินใจนะคะจบความสัมพันธ์กับใครบางคนไปนั้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภบางส่วนความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ได้จบลงอย่างถาวรนะคะ Give your relationship a chance เนี่ยหมายถึงนะคะมีพลังงานของคนเก่าๆนะคะย้อนกลับมาอดีตคนรักเก่าของเรานั่นแหละนะคะแต่ถึงแม้ว่านะคะเขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของชาวราศีพฤษภนะคะแต่ในเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆอยากจะใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะไม่ต้องรีบหรอกนะคะประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปแม่มดน้อยมองว่านะคะปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในชีวิตนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะ ลักษณะของไพ่ Keep an Open Mind แล้วก็ไพ่ The Star ขึ้นมาส่วนชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยอีกบางส่วนนะอาจจะเป็นโสดมาได้นานแล้วแหละนะคะเหมือนกับเราอยู่คนเดียวจนชินแล้วนะคะจนเรามีความรู้สึกนะคะว่านะคะเราใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเองเราก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ลักษณะของไพ่ Keep an Open Mind จริงๆแล้วไม่ใช่ว่านะคะไม่มีโอกาสได้พบรักเลยนะคะมีโอกาสได้พบรักนั่นแหละ เพียงแต่ว่าชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยบางส่วนเป็นคนที่นะคะมีมาตรฐานนะคะมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันที่เราวางเอาไว้นะคะเราคาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะพบเจอนะคะแต่นะคะใครบางคนที่เดินเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจเรายังไม่ตอบโจทย์เราเลยเนี่ยเราก็มักจะปล่อยพวกเขาเหล่านั้นผ่านเลยไปแต่ในเดือนนี้แม่มดน้อยมองเห็นไพ่อีรอสขึ้นมาไพ่อีรอสนะคะเป็นไพ่กามเทพนะคะกามเทพตัวน้อยจะแผลงสอนรักให้กับชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยนะคะที่เป็นโสดมานานแล้วนะคะเกิดมีความรู้สึกนะคะชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาอีกครั้งหัวใจดวงน้อยๆนะคะจะเริ่มกลายเป็นสีชมพูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วคนคนนี้บอกว่านะคะพลังงานน่ะ ตรงกับเรามากๆเลยเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะ chemistry หมายถึงคนที่มีความชอบนะคะอะไรที่คล้ายๆกันด้วยเวลาอยู่ใกล้กันนะคะก็จะสนิทกันง่ายถึงแม้ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เราทั้ง 100% แต่แม่มดน้อยไม่อยากให้ชาวราศีพฤษภปิดกั้นโอกาสของตัวเราเองนะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองมากๆนะคะไม่แน่ว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่พิเศษสำหรับเรามากๆในวันข้างหน้าก็ได้นะคะคนที่เขาเข้ามานั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันเสาร์วันพุธนะคะหรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมราศีเมษนะคะราศีพิจิกนะคะหรือว่าพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะรักต่างวัยได้ไพ่ Death กับไพ่ The Tower นะส่วนบางส่วนน่ะอาจจะไปดึงดูดคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายด้วยความที่มีเสน่ห์ชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยนะบางคนอาจจะมีทางเลือกในเรื่องของความรักนะคะจะมีคนมากกว่า1คนเดินเข้ามาให้เราเลือกแต่ในเดือนนี้นะคะต่อให้เพื่อนๆมีทางเลือกในเรื่องของความรักมีคนมากกว่า1คนเข้ามานะคะแม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆจะไม่ใจร้อนหรอกนะคะลักษณะของไพ่ The Star เนี่ยนะคะเหมือนเราเองนั้นยังต้องการเวลานะคะอีกมากเลยแม่มดน้อยมองว่านะคะเป็นสิ่งที่ดีนะเรื่องนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนแล้วค่ะ แม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีพฤษภของแม่มดน้อยทุกคนนะคะมีความสุขขอให้สมหวังในความรักนะคะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ